สนับสนุนโดย AIS
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้พาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ ถึงความเป็นที่สุดของเวทีประกวด Miss Thailand Universe ตลอด 11 ปีที่ผ่านมานะครับ และความประสบความสำเร็จอย่างงดงามบนเวทีเบื้องหน้านั้นจะไม่อาจเกิดขึ้นได้เลยครับ ถ้าขาดกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังทุกฝ่ายครับ
สำหรับการประกวด Miss Thailand Universe ปีนี้เราขึ้นเหนือไปอีกนะฮะ เราไปที่ลำพูนนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่ทางผม ในฐานะผู้ออกแบบเนี่ยกำลังรวบรวมอยู่ก็คือว่าสถาปัตยกรรม ที่สำคัญของลำพูน ซึ่งมันมีความซับซ้อนนะฮะ มีความซับซ้อน งานประเพณีต่างๆ ประสานกันนะครับ แล้วก็พวก ศิลปะต่างๆ สิ่งเหล่านี้เรากำลัง สร้างสรรค์มันอยู่ ว่าเราจะเอามาผสมผสานกับการแสดงและการประกวดได้อย่างไร โดยไม่ขัดต่อวัฒนธรรมด้วย มันกลายเป็นงานที่จะต้องเป็น culture บวก apply นะครับ ไอ้ character เหล่านี้เราต้องมาผสมผสานเนี่ยคือสิ่งที่ท้าทาย ทำแล้วทำอย่างไรให้มันเกิดดูแล้วมันทันสมัยด้วย ดูแล้วร่วมสมัยด้วย ดูแล้วก็ระลึกแบบโบราณก็ได้ อันนี้คือความท้าทายของเรา
การประกวด Miss Thailand Universe 2011 นะครับ ปีนี้ล่าสุด เราเก็บตัวที่จังหวัดลำพูน ปีนี้เนี่ยนางงามจะเพิ่ม การเดินจะมีโชว์จะมีการเดินรอบหนึ่งเป็นการเดินรอบชุดประจำชาติไทย Creative ไทย ซึ่ง เป็นปีแรกที่ มีการเดินประกวดโชว์นี้ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผู้แสดงก็จะ ใส่ชุด ที่ออกแบบโดยผู้เข้าประกวดจากทางบ้านที่ส่งเข้ามาประกวดจากหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาแล้ว ไม่ได้รางวัล แต่ว่าเข้ารอบสุดท้ายอย่างเงี้ยเข้าตากรรมการเราก็จะเอานำมาตัดจริง 12 ชุด ก็จะเป็นครีเอทีฟไทยชุดประจำชาติไทยแบบสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ เพลงก็จะเป็นบรรยากาศ ดนตรีไทยร่วมสมัย จะมีแดนเซอร์นะฮะมาเต้นประกอบมันนี่เป็นงาน modern art สมัยใหม่สวยๆ แต่ทั้งหมดนี้ก็จะมีความเป็นลำพูนแฝงอยู่ในทุกๆโชว์จะในรูปแบบต่างๆนะครับ การแสดงเปิดแนะนำตัวเนี่ยก็จะเน้นไปที่วัฒนธรรมอันสวยงามของจังหวัดลำพูนจะมีขบวนแห่แหน แห่ดอกไม้ มีเครื่องอะไรอ่ะเหมือนขบวนแห่ไปทำบุญอะไรต่ออะไรความสวยงาม ความมีเสน่ห์ของ ความเป็นลำพูนที่เป็นวัฒนธรรมแท้ๆอย่างเงี้ยครับ
กิจกรรมที่ลำพูนที่เราดูเอาไว้เนื่องจากลำพูนเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีวัดวารามเยอะนั่นก็คือสิ่งที่เราคงจะต้องไปสักการะนะคะแล้วท่านผู้ว่าได้เล่าให้ฟังว่าทุกวันพระเนี่ยเขาจะมีการตักบาตรในพระอุโบสถตรงนี้ก็คิดว่าจะไปอยู่ในส่วนของการถ่ายทำเทปโทรทัศน์เช่นเดียวกันนะคะส่วนสถานที่ท่องเที่ยวก็คงจะเป็น ที่ลี้อะค่ะที่ลี้เนี่ยจะเป็นสถานที่ยังเป็นธรรมชาติอาจจะไปดูพวกชาวเขามันมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านที่เขาทานจาก ผักเนื่องจากว่าลี้เนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังของเขื่อนเพราะฉะนั้นก็จะคงมีวิวที่สวยที่เราคิดว่านี่คือสถานท่องเที่ยวที่เราจะไปท่องเที่ยวด้วยนะคะ
และในวันนี้เวทีประกวด Miss Thailand Universe ปี 2011 นี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะต้อนรับเหล่าสาวงาม ที่มีความสามารถมีความเฉลียวฉลาดและทันสมัยนะครับ ที่จะมารับมงกุฎ Miss Thailand Universe คนต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณพี่ซีด้วยนะคะ ดิฉันหมิวสิริลภัสกองตระการค่ะ ตอนนี้เนี่ยหมิวอยู่ที่ Lifestyle Gallery ค่ะ ชั้น 2 ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันแรกนะคะของการรับสมัครการประกวด Miss Thailand Universe ประจำปี 2554 ค่ะ คิดยังไงคะถึงเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประกวด Miss Thailand Universe ประจำปี 2554
หนูมองว่าเวทีนี้เป็นเวทีของผู้หญิงที่มีความสามารถ และฉลาดนะคะ แล้วก็สวยด้วย
ก็เป็นชุ่ม เย็นใครเห็นก็ชื่นใจอยู่เสมอ
เวทีนี้ไม่ได้ค้นหาผู้ชนะจากรูปร่างหน้าตาอย่างเดียว หาจากบุคลิกภาพ การพูดการจา ความคิดอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ อยากเป็น Miss Thailand Universe ด้วยค่ะ
เธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝัน
เราทำดีที่สุดแล้วผลจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไป
ถึงแม้วันนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายสำหรับการเปิดให้รับสมัครก็ยังมีสาวงามเดินทางมายื่นใบสมัครอย่างมากมายเลยเลยค่ะหมิวก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เข้ามาสมัครทุกๆคนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เวลาของหมิวแล้วก็หน้าที่ของหมิวต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ต้องการสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับ Miss Thailand Universe คนล่าสุด ฝนทิพย์วัชรตระกูล ในรูปแบบ Interactive แล้วก็ เรามีกิจกรรมน่ารักน่ารักของแฟนๆ น้องปุ๊กลุกนะครับ ให้ได้ร่วมสนุกกันกับ MTU Take Action นะครับ เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์ mtu.ch7.com แล้วเลือกที่แบนเนอร์ MTU Take Action ครับ คุณอยากเห็นน้องปุ๊กลุกทำท่าอะไร พิมพ์ท่าทางที่คุณต้องการนะครับ ในช่องด้านล่าง แล้วกดที่ปุ่ม Do it น้องปุ๊กลุกก็จะแสดงท่าทางนั้นทันทีเลยนะครับ และคุณยังสามารถแบ่งปันให้เพื่อนของคุณบนโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อีกด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกับเรานะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวของการประกวด Miss Thailand Universe ปี 2011 ได้นะครับ ในหลากหลายช่องทางตามรายละเอียดบนหน้าจอนี้ครับ และสำหรับแฟนๆเจ็ดสีนะครับที่ต้องการติดตามทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังและเบื้องลึกของเวทีประกวด Miss Thailand Universe ปี 2011 แบบเจาะลึกถึงหลังม่านแล้วก็ผมรับรองได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมไม่เคยสัมผัสมาก่อนอย่างแน่นอนเลยนะครับ ติดตามได้นะครับ พบกับผมซีศิวัฒน์และรายการ MTU 2011 Special ได้ใหม่นะครับ ในวันเสาร์ที่ 26 มีนาคมนะครับ เวลา 13:40 น.วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เธอคือหนึ่งในใจ